ต้องลบคลิปด้วยเหรอ เสียดายคลิป แล้วจะทำยังไงต่อ ลงคลิปไปเยอะแล้ว ไม่อยากลบ ครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งถาม มาว่า เห็นผมโพสต์ว่าลบคลิปไปสองร้อยกว่า คลิป พี่เขาบอกว่าถามว่า ผมต้องลบไหมเนี่ย ผมลงทุกคลิปเลย เอาอย่างนี้นะครับ คือ ตอนเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังว่าผมลบคลิปเพราะอะไร ก็คือผมผ่านการสร้างรายได้ดาวนะครับ มาประมาณ สองเดือนนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็มาผ่านการสร้างรายได้โปรแกรมสมาชิกนะครับ โปรแกรมสมาชิกนี่ผม ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ มา สักอาทิตย์กว่านี้ก็มี โฆษณาในสตรีมเข้ามานะครับ แต่กำลังทำการตรวจสอบอยู่ นะครับ ผมก็เลย ไปไล่ดูคลิป แล้วก็คลิปมัน ติดลิขสิทธิ์เรื่องเสียงนะครับ โดยที่ไม่มีลำโพงแจ้งนะครับ ผมก็เลยต้องไล่คลิป ลบคลิปออกเกือบ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ สองร้อยกว่านะครับ ส่วนพี่เขาที่ถามมานะครับว่า ผมต้องลบคลิปออกไหมนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ขอให้พี่ผ่าน ผู้ติดตาม ห้าพัน คน แล้วก็ ชั่วโมงนะครับ หกหมื่น นาทีนะครับ นะครับ ขอให้ผ่านสองอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอดูว่า โฆษณาในสตรีมเข้ามา คิว ซี มาตรวจสอบพี่หรือยังนะครับ ถ้าโฆษณาในสตรีมเข้ามา คิว ซี มาตรวจสอบแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งยังไม่ผ่านนะครับ ให้เราไปไล่ดูคลิปนะครับ ว่าคลิปเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับ โดยที่บางคนก็ลำโพงแดงจะแจ้งที่หน้าจอมือถือนะครับ ของหน้าโปรไฟล์เรานะครับ ส่วนของผมไม่แจ้งนะครับ ผมต้องไปกดไล่ดูในใต้คลิปนะครับ มันจะมีแจ้ง ว่า ติดลิขสิทธิ์เรื่องเสียงนะครับ ใต้คลิปนะครับ ผมก็ไล่ดูทุกอันทุกอันทุกอันเลยครับ ประมาณ ทำอยู่ประมาณสองวันนะครับ ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่อยู่อย่างนั้นนะครับ ห้าร้อยกว่าคลิปลบออกหมดเลย ให้เหลือคลิปแต่ไม่มีเสียงนะครับ เสียงที่เป็นเราล้วนๆเลยนะครับ เหลือแต่คลิปที่มีเสียงเรานะครับ อันไหนที่มีเสียงเพลง เสียงฮิต เสียงปัง เสียงดัง เสียงแชร์กันมานะครับ ลบออกหมดเลย นะครับ เพราะว่าอาทิตย์กว่าแล้วครับ ตรวจสอบแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ ปกติเขาจะตรวจสอบอยู่ประมาณอาทิตย์ นะครับ ถึงสองอาทิตย์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราคิดว่าถ้ามันติดลิขสิทธิ์อะไรลำโพงแดงจะขึ้นนะครับ แต่มันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เลย ไปไล่ดูใต้คลิปมันก็ติด ลิขสิทธิ์ขึ้นตัวหนังสือใต้คลิปเรานะครับ บางท่านบอกว่าเขาตรวจสอบไปประมาณภายในหนึ่งอาทิตย์ก็ผ่านนะครับ สามสี่ วันก็ผ่านนะครับ ถ้าขาวสะอาดนะครับ อันนี้ก็พี่พี่ที่ทำไว้แล้วก็อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งลบ หรือจะลบเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนของผมแนะนำว่าให้ ครบผู้ติดตาม ห้าพัน ก่อน แล้วก็ ครบ หกหมื่น นาทีก่อนนะครับ แล้วก็รอดูสักอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไปไล่ดูคลิปตัวเอง อันไหนที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าสักอาทิตย์กว่า สองอาทิตย์นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่ของผมเองยังไม่ผ่าน ผมก็เลยมั่นใจอย่างที่พี่รุ่นเก่าเขาบอกว่า ที่ไม่ผ่านส่วนมากจะเพราะติดเสียงเพลง เราก็เลยตัดปัญหาไปเลยครับ เพราะว่า นาทีเราผ่านแล้ว ผู้ติดตามเราผ่านแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทำขาวสะอาด ไปเลย อันนี้ชัวร์สุดนะครับ แล้วก็รอดูนะครับ ส่วน เรื่องของ เอ่อยอดวิวนะครับ ที่ลบคลิปออกไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ ว่ายอดวิวเป็นยังไงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝาก กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่ ติดปัญหาไม่หลงทางกันนะครับ ขอบคุณครับ